ดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ให้เบาโต <laughs> มาเบิ่งเขาเฮือนครัวนำแม่แม่เฮ็ดข้าวอันเปียกนี่พี่น้องต้มข้าวเปียกยามเช้า
สบายดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวโตเด้อพี่น้อง
แม่แหละ
วันนี้เดี๋ยวจะพาพี่ๆ FC ทุกคนมาเบิ่งแม่ซีเพิ่นเฮ็ด ท
ข้าวเปียก
ำก๋วยจั๊บเด้อพี่น้อง ก๋วยจั๊บญวนเนาะ
นี่ต้มสิใส่ ระวังเด้ระวัง
นี่เพิ่นก็ทำการคั่วหมูก่อนพี่น้องเอ้ยการคั่วหมูกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัว เดียว ระวังได้เป็นผงเจ้าได้
คั่วหมูแหละ
ขั่วหมูแล้วเราก็จึงสิต้มน้ำให้มันเดือดแล้วจึงจะ ไปเอาอัน นี้อีกขั่วสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วเราจึงจะต้ม ข้าวเปียกบาดนี้
ต้มข้าวเปียกเนาะแม่เนาะ
ต้มน้ำปรุงแล้วก็ต้มนี่ก็ต้มให้มันผุดๆ อันนี้ขั่วมันหอมเด้พี่น้อง
คั่วให้หอมก่อนพี่น้องเพิ่นว่า
มันหอมพี่น้อง ซื้ออันนี้ 20,000พี่น้องซื้อกระดูกหมูมาใส่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเลยเด้อพี่น้องแม่ซีเพิ่นเฮ็ดเนาะ สูตรเพิ่น นี่พ่อเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดพี่น้อง
เพิ่น
อันนี้ก็จะเป็นหนังเค็มเลยพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะประเทศไทยจะก็เอิ้นหยังพี่น้อง หนังเค็มเนาะ เป็นไว้เวลา กินพี่น้อง กินจ้ำกับแจ่ว ก็ถิ่มลงเป็นมัดเลยพี่น้องนี่ <laughs> เนาะ มัดละ25 บาทพี่น้อง25,000เงินก็ห่วย40 บาทประมาณนี้แหละพี่น้อง40 60บ่จักประมาณนี้แหละก็บ่ฮู้เรทเงินไทยปานใดพี่น้อง แม่ซีเราก็ทำการต้มน้ำร้อนเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะ
ให้มันเดือดก่อน
ให้มันเดือดเด้อพี่น้อง จั่งสิได้ปรุงเนาะจั่งสิได้เอา
แม่นแหละ
เส้นก๋วยจั๊บลงพี่น้องเอ้ยเส้นเปียกลงเนาะ อันนี้จะเป็นผักกินกับมันเด้อพี่น้องผักเสริมเนาะ ผักเสริมอันนี้ก็ผักที่จะโรยหน้า เส้นก๋วยจั๊บญวนเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินนำกันเนาะ
ตอนเช้าเนาะ
<laughs> ยามไปยามเช้าๆเนาะแม่เนาะ10 โมงพี่น้องเอ้ย พี่น้องตอนนี้ก็ได้เอากระดูกหมูลงเลยเด้อพี่น้อง กระดูกหมูแล้วก็หัว ขิงหัวสิงไคเนาะ โอ้เป็นหัวขิงหัวข่าพี่น้อง
น้ำบ่กดบ่ได้ได้ น้ำกดอยู่บ่ มันก็ได้เอาอัน ข้าวเปียกเขาพี่น้องน้ำพดเลยเดือด
ฝีมือแม่สีเด้อพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ โลหนึ่งบ่แม่
โลหนึ่งพอบ่
โลหนึ่งพี่น้อง
พอเนาะ พอดีเฮากินเด้ นี่ เสร็จ
ปรุงเลยบ่
ยังเรียบร้อยแล้วจังนะ มันจะใส่แล้ว
พี่น้อง ใส่เกลือเด้อพี่น้องบัดนี้ เกลือเนาะ
ใส่แต่พอมันนั่นเด้ จะบ่เห็นบ่
ใส่แต่เกลือเด้อพี่น้อง แป้งนัวแม่นเพิ่นใส่แล้ว ผงชูรสเนาะ ใส่พร้อมกระดูกหมูเด้อพี่น้อง ตอนเพิ่นคั่วพุ้นแหละ
คั่วแล้ว มีแต่เพิ่นผดจักหน่อยแล้วอ๋อ เนาะ
อ้าว อันนี้ก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยเลย จะใส่ตั้งส่ายพี่น้องเอ้ย แนวมันหอมนี่
ตั้งส่าย
มันก็หอมอยู่เลยนี่
หอมเลยเนาะ
ก็ต้มใหม่ๆ เด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ
ฝีมือแม่สีเด้อพี่น้อง เบิ่งนำกันเนาะ เส้นเนาะ สบายดีอีกครั้งเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินก๋วยจั๊บฝีมือแม่สีกันเนาะ กะแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ฝีมือแม่เพิ่น กะมื้อนี้กะสิได้กินกันสองคนเด้อพี่น้อง เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดงานกับช่างบี้ งานอยู่นำช่างเป็ดเด้อพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวเปียกนำกันตอนเช้าเด้อพี่น้อง
ใส่แล้วนะ
ใส่แล้วไหม
แจ่วผักเทียมหน่อย ส่วนพ่อเพิ่นอยู่พุ้นเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ เพิ่น
คาเวียกเด้
คาเวียกพี่น้องเอ้ย
มีผู้เฒ่าเฮือน ใช่บ่ จำบ่อยู่หั่น แซ่บเนาะ แซ่บเลยพี่น้อง
หยิบหัวแล้วพี่น้อง เอ้ย ลืมใส่หมากนาวว่ะ
ใส่กระดูก ใส่กระดูก
ใส่กระดูก
ก็จะซื้อกันแล้วค่ะ
มาเด้อพี่น้อง กินนำกันพี่น้องเอ้ย นานๆ ทีจะได้กิน
แซ่บพี่น้อง
ฝีมือแม่เพิ่นเนาะ มากินแต่ฝีมือพ่อเพิ่น กะมื้อนั้นเด้อพี่น้อง กะเดี๋ยวขอเว้าเรื่องหายน้ำก้อนให้พี่น้องหน่อยหนึ่งเนาะ กะ มื้อหน้าบ่าวโตนยังบ่ได้ไปซื้อที่ตักมาเด้อพี่น้องที่ตักน้ำก้อนเนาะ แต่กะบังเอิญแม่เพิ่น ตักใส่ถุงไว้ฮะ สองถุงพี่น้องอันนั้นแม่นเอาไว้กินเนาะเพิ่นก็เลยจับใส่จับใส่แม่นตัวนั้นแม่นเอาไว้กินต่างหากเด้อพี่น้องอันนั้น เพิ่นเลยจับใส่ แต่ส่วนที่จะขายน่ะก็ใส่ถุงมือเด้อพี่น้องก็บ่แม่นว่าสิจับมือล้าๆเนาะ ที่ จับใส่น้ำก้อนนะพี่น้อง แต่ก็ ตัวที่กินเองน่ะแม่เพิ่นจับใส่มือล้าๆเนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องอะนะ บ่ตัวก็บ่ได้เป็นหยังพี่น้องนะ ปกติแม่เพิ่นก็เฮ็ดแบบนั้นอยู่แล้วเนาะเวลากิน <laughs> กินเองพี่น้องเอ้ย ถ้าไปเฮ็ดขายก็แนวหนึ่งพี่น้อง ผู้อื่นเห็นน่ะมันจะแปลกตาแน่แต่ก็ บ่โตเห็นก็เป็นปกติเนาะพี่น้องแต่ละเทื่อแม่เพิ่นก็เฮ็ดแบบนั้นตลอดเนาะเวลาเฮ็ดกิน <laughs> ก้านใหญ่นะเสริม
งามเนาะ
ไม่ใส่คุยไปเลย มันก็กล้ากินได้เป็น มันน้อย ปีกลับพี่น้อง
แล้ว
มื้อนี้มื้อวันหยังวันศุกร์บ่
พฤหัสติ
พฤหัสบ่ แม่นบ่
ใช่ไหม บ่เป็นพฤหัสบ่ทันเลขลาวออกวานนี่
วันศุกร์บ่มื้อ
วันพุธกับพฤหัสเลยบัดนี้
แม่นบ่ ที่หยังวะ ที่ 10นะมื้อน่ะ
แม่นแหละ
อันตรายเนี่ย
กระดูก อันแดงเบิดเลยนะ มีโกโก้ถึงเช้าแลงเช้าแลงค่ะ
ยาสูบบ่ เดี๋ยวจะไปเอาใหม่
จะไปเอาเด้อ
ยาสูบหมดพี่น้องเอ้ย บุหรี่เพิ่น ถุงเท่าไหร่มัน
2,000 สามถุงห้า
เอาเจียวคือได้เนาะ แต่เจียวคือบ่เห็นเป็น
ก็ได้ เจ้ามักแบบนี้ข้อยก็จะลงให้ ได้ ซอย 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 ซอยผักบั่วได้นะ
ผักบั่วครับ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เจียวแม่นเนาะ ผักนะ เนาะ
ยังก็
กินถ้วยเดียวก็อิ่มนะ
เดียวก็อิ่ม
นี่แล้ว เปียกนี่
แม่นนะ กินอยู่ในร้านหน่อยๆ นี่ก็คือว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดกินเองแล้วบ่หมดพี่น้อง แม่นบ่แม่ กินในร้านน้อยๆ นี่ก็ว่า คือว่าแซ่บ คือว่าหมดพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง มาฮอดนี้บ่าวโตดก็สิขอจบ ขอลาพี่ๆ FC ไปก่อนเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อพี่น้อง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าเนาะ แม่สีเพิ่นลา
มาฮอดนี้ก็ขอลาก่อนเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อ กดไลค์กดไลค์ให้บ่าวโตดแหน่เด้อ
สบายดี
กระดิ่งให้แหน่พี่น้อง พบกันในคลิปหน้า บาย